สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวันใหม่เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาเรียนสระการประสมสระ วันนี้จะเรียนทั้งหมด 4 สระเช่นเดิมนะคะวันนี้เราจะมาเรียนสระอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ดูหน้าตาสระกันเลย อันกลมๆว่างๆนี่คือเอาไว้เติมพยัญชนะเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน อันนี้คือว่างไว้ให้นักเรียนเติมพยัญชนะนะคะ เรามาดูรูปร่างหน้าตาสระกันเลย โอ้โห เยอะมากเลย สระอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เรียกสระเอือ สระเอือ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ ประกอบไปด้วยสระเอ สระอือ สระอ และสระอะ เอ อือ อ อะ เรียกสระเอือนะคะ สระเอือ ต่อไปเป็น สระเอือนะคะ สระเอือ เสียงยาวนะคะ สระเอือ ลักเสียงได้นะคะ ประกอบไปด้วย เอ อือ อ เนี่ย เหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลยกับสระเอือ แต่ไม่มีสระอะข้างหลัง นะคะ อ่านว่าสระเอือนะคะ ว่างๆนี่คือเติมพยัญชนะนะคะ ต่อไปเป็นสระอัว สระอัว เสียงสั้นนะคะ สระอัว ประกอบไปด้วยไม้หันอากาศ วอแหวน และสระอะ นะคะ ไม้หันอากาศ วอแหวน และสระอะ เรียกว่า สระอัวนะคะ ต่อไปเป็นสระอัว สระอัว หน้าตาคล้ายๆกันเลย แค่ไม่มีสระอะด้านหลังนะคะ ไม้หันอากาศ วอแหวน เรียกสระอัว เสียงยาวนะคะ เราไปฝึก อ่านสระแรกกันเลยค่ะ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เอ อือ อ อะ เอ อือ อ อะ เรียกสระเอือ เอ อือ อ อะ เรียกสระเอือนะคะ สระเอือ เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ กอเอือ เกือ ตอเอือ เตือ นี่นะคะ ลอเอือ เหลือ อเอือ เอือ เนี่ย ออ่างตัวนี้เป็นพยัญชนะ ออ่างตัวนี้เป็นสระนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ อ่านอะไรก่อนคะ พยัญชนะก่อนเสมอนะคะ กอเอือ เกือ คอเอือ เคื้อ งอเอือ เงื้อ จอเอือ เจือ ตอเอือ เตือ บอเอือ เบื่อ ปอเอือ เปื่อ ลอเอือ เลื้อ ทอเอือ เทื้อ สอเอือ เสือ นะคะ ต่อไป สระเอือ เห็นไหม จะมีรูปเรือกับมะเขือ สระเอือ เอ อือ อ เรียกสระเอือ เอ อือ อ เรียกสระเอือ เอ อือ อ เรียกสระเอือ นะคะ เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ กอเอือ เกลือ จอเอือ เจือ ขอเอือ เขือ ลอเอือ เรือ รอเอือ เรือนะคะ ถ้าไม่หันลิ้นจะเป็นลอลิงนะคะ แล้วถ้าเป็นปอปลาล่ะ ปอปลา ปอเอือ เปือนะคะ เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ กอเอือ เกลือ ขอเอือ เขือ จอเอือ เจือ บอเอือ เบือ ผอเอือ เผือ รอเอือ เรือ สอเอือ เสือ พอเอือ เพือ มอเอือ เมือ อเอือ เอือ เรามาฝึกอ่านคำยาวกันเลยค่ะ มออะ มะ เนี่ยสระอะนะคะ ขอเอือ เขือ มะอะไร มะเขือนะคะ ต่อไปสระอะไร เออจำได้ไหมเอ่ย สระเออ จออะไรคะ จอเออ เจอ สอเอือ เสือ เจอ เสือ อันนี้สระอะไรคะ สระอู ดออู ดู รอเอือ เรือ ดู เรือนะคะ ดูเรือ นักเรียนเคยไปดูไหมเรือ ต่อไปนะคะ สระอัว สระอัว ไม้หันอากาศ วอแหวน สระอะ เรียกสระอัว เสียงสั้นนะคะ กออัว กัว พออัว พัว มออัว มัว ฮออัว ฮัว นะคะ ต่อไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ กออัว กัว งออัว งัว จออัว จั่ว ตออัว ตั๋ว ดออัว ดั่ว ผออัว ผัว ปออัว ปัว รออัว รั้ว มออัว มัว และสออัว สัว นะคะ ต่อไปสุดท้าย สระอัว ไม้หันอากาศ วอแหวนเรียกสระอัว ไม้หันอากาศ วอแหวนเรียกสระอัว ดูรูปนี้ รูปอะไร รูปวัวนั่นเอง สระอัวนะคะ เรามาฝึกอ่านกันเลย กออัว กัว มออัว มัว รออัว รัว วออัว วัว นะคะ เรามาอ่านคำแรก กออัว กัว นะคะ ขออัว ขัว จออัว จัว ชออัว ชัว ตออัว ตัว บออัว บัว มออัว มัว วออัว วัว รออัว เรือ สออัว สัว นะคะ เรามาดูคำยาว ตออา สระอา นะคะ ตออา ตา มออัว มัว ตา มัว ต่อไปสระอะไรคะ สระอู ดออู ดู วออัว วัว ดู วัว ต่อไป ตออัว ตัว ตอโอ โต นี่สระโอนะคะ เหมือนรอเรือเลย แต่ว่าขีดยาวขึ้นไปและหันหัวเข้าข้างในแบบนี้ อันนี้หันหัวออกนะคะ ตัวโต แล้วเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนมาเติมพยัญชนะลงในสระอย่างน้อย 5 คำนะคะ แล้วฝึกอ่านนะคะ อันนี้สระอะไรคะ สระเอะต่อไปเป็นสระเออ เติมพยัญชนะลงไปเหมือนเดิมนะคะ กออือ อันนี้สระเอือนะคะ กอเอือ เกลือ ไปเป็นสระอัวและสระอัวตามลำดับนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย